อตไก็ตามที่ทำงานอยู่แล้วและได้ทำดีอยู่แล้วแล้วคิดว่าหมดกําลังใจอาตมาคิดว่าให้ถือหลักปิดทองหลังพระดนะดีเพื่อดีถ้าเราไม่ได้ทำดีเพื่อดีดีเพื่อเงินดีเพื่อนายถึงแม้นายจะช่อฉนก็ตามแต่เราก็ทำตามนายไปอย่างเนี้ย มันไม่ไม่ไม่ดีจีรังเงินที่ได้มาก็เป็นเงินร้อนนะเงินร้อนเนี่ยท่านทั้งหลายก็คงเห็นตัวอย่างคนที่ได้เงินมาแล้วมันเป็นเงินร้อนเงินร้อนต้องไปฟอกก่อนนะบางคนเอาเงินร้อนมาไปสร้างโบสถวายหลวงพ่อมีเยอะเลยนะมหาโจนฆ่าคนเยอะแยะเลยแต่เขาสร้างโบสถ์ถวายวัดนะเพราะอะไร เพราะเขาอยากให้ภาพที่ออกมาว่าเขาเป็นคนใจบุญสแสดงว่าแกไม่รู้พุทธศาสนาเลยว่าเวลาเทวดาท่านคิดบัญชีบนส่วนบุนบาปส่วนบาปมันได้ภาพแต่มันชำระบาปไม่ได้ดังนั้นถ้าทำดีเพื่อดีแล้วเนี่ยถึงแม้จะเห็นผลช้าแต่ว่ามันจะเป็นผลที่ไม่ย้อนกลับมาทำร้ายเราอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าทำดีแต่ไม่จริงทำดีหลอกๆทำดีเอาหน้า ทำเดีเอาชื่อสักพักหนึ่งมันจะย้อนกลับมาเล่นงานเราเอกีกนี่มีตัวอย่างเยอะแยะก็คงไม่ต้องยกนะต่อไปทํางานแบบพลเอกเปรมตินนัสวรานนท์พลเอกเปรมเนี่ยเป็นนายกที่อยู่ยาวนานมากแปดปีนะประสบความสําเร็จเศรษฐกิจในยุคข,ของท่านเนี่ยมั่นคงมากวิธีทํางานของพลเอกเปรมซึ่งบัดนี้กลายเป็นผู้ที่มีบาร,รมีมาก เป็นบารมีที่เกิดจากความดีป,ป้าเปรมมีหลักการทำงานว่าหนึ่งซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ลองคิดดูง่ายๆว่าวคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเกือบสิบปีนะท้าโกงนะท้าโกงเนี่ยทรัพย์สินจะขนาดไหนใช่ไหมป,ป้าเปรมไม่ได้สร้างบ้านใหม่เลยนะเชื่อไหม ชาวบ้านสร้างให้ที่สงขาหลังหนึ่งสร้างให้ที่โคราชหลังหนึ่งที่สงขาพอรับมาเสร็จแล้วก็อมอบให้เป็นพิพิธภัณฑ์ไปก็ไม่ไปอยู่นะที่โคราชก็นานๆไปพักทุกวันนี้ป๋าเปรมก็ยังอยู่บ้านพักของราชการทั้งนนี้เป็นนายกมาเกือบสิบปีสี่อย่างที่ผ่านเข้ามาแล้วเที่คืนไม่ได้คำพูดลูกปืนเวลาโอกาส พลเอกเปรมเป็นผู้ที่พูดน้อยมากๆจนได้รับฉายาเตมีใบ้ลดีของการที่ท่านพูดน้อยก็คือคำพูดของท่านนะทำให้ท่านอยู่ในอำนาจอยู่ในตำแหน่งได้อย่างสงาา่าผ่าเผยเขาบอกว่าคนที่ยิงปืนแม่นไม่น่ากลัวเท่ากับคนยิงปืนไม่เป็นเพราะคนยิงแม่นนะมันมันเลือกยิงให้ถูกก็ได้ไม่ถูกก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้ายิงไม่เป็นเนี่ยมันน่ากลัวที่สุดเลยนะปากกระบอกปืนมันสายไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม มีโอกาสยิงถูกได้มากกว่านะคนที่ยิงไม่เป็นนะดังนั้นปืนนะก่อนจะลั่นไกท่านต้องคิดดีๆสามเวลาผ่านไปแล้วเรียกคืนได้ไหมวันเวลาต่อให้มีเงินแสนล้านก็ซื้อเวลาไม่ได้คุณซื้อนาฬิกาที่แพงที่สุดในโลกได้แต่คุณไม่มีทาง ซื้อเวลาเรื่องนาฬิกาเรือนนั้นเคยบอกเวลาคุณแล้วมันผ่านมองยามตรงนั้นไปแล้วคุณมาได้นาฬิกาที่แพงที่สุดในโลกมนุษย์มีปัญญาซื้อมีปัญญาซื้อแต่เวลาที่ผ่านไปแล้วมนุษย์ไม่มีปัญญาซื้อเพราะฉะนั้นทุกทุกวันใช้เวลาให้ดีที่สุดพุทธเจ้าบอกว่าวิธีที่จะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดคือคิดเสมอว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา ที่เสมอว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราคือคใครก็ตามที่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะจะรักตัวกลัวตายโดยอัตโนมัติถ้าไม่เชื่อนะธารมะอยากจะแนะนาอย่างนี้ถ้าท่านกลับไปบ้านนะคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายวันก่อนไปทดสอบกับนักศึกษาอาตมาลองให้หลับตานึกดูว่าถ้าวัน,นเนี้ยคืนนี้สองโลมเธอจะตายให้นึกถึงคนสามคนสิเธอจะนึกถึงใคร ท่านทั้งหลายจํากัดวงเข้ามาได้ไหมนึกออกไหมบางครั้งต้องหัดหัดคิดนะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้เตรียมตัวว่าในชีวิตเนี่ยอะไรท,ที่มันเป็นส่วนเกินของชีวิตจะได้เขี่ยทิ้งบ้างบางคนไปให้ความสําคัญกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะแล้วสิ่งนั้นกินเวลาในชีวิตไปไม่รู้เท่าไหร่คนสําคัญที่สุดในชีวิตเราไม่ได้ดูแลเลยสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไม่ได้ทาเลย อาจจะไมภาพให้เด็กๆนักศึกษาลองหลับตาดูนึกถึงคนสําคัญสามคนในชีวิตลูกศิษย์บอกว่าพระอาจารย์พระอาจารย์ต้องมาชวนพวกเรานึกบ่อยๆนะเพราะทุกวันนี้ชีวิตนี่มันยุ่งยังกระยายแมงมุมอะอะไรสําคัญก่อนอะไรสาคัญหลังมันไม่ค่อยได้จัดลําดับเลยนะมีนักศึกษาคนหนึ่งบอกว่าผมแทบลืมไปเลยว่าแท้ที่จริงคนที่สําคัญที่สุดไม่ใช่คนที่ให้ทุนการศึกษาผม แกบอกว่าคุณยายผมเพราะตอนนี้ผมมาอยู่กรุงเทพแกได้รับทุนการศึกษาจากรัฐบาลแกพยายามหลับตานึกถึงผู้นำรัฐบาลแต่แกบอกว่ามันไม่เชื่อมโยงเลยมันไกลเหลือเกินเพราะท่านให้ทุนเด็กๆเ,เป็นหมื่นคนแกก็เลยเป็นนึกถึงคุณยายที่เลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กแล้วตอนนี้อายุเจ็ดสิบหกแกบอกว่านั่นน่ะ คุณยายมาก่อนคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำไปอาตมาถามว่าทำไมเธอไม่นึกถึงพ่อนึกถึงแม่เด็กคนนั้นบอกว่าพ่อกับแม่ผมนะ่ะตอนนี้ก็แยกกันอยู่ผมนึกยังไงผมก็ไม่รู้สึกว่าชีวิตมันแช่มชื่นเบิกบานขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นคนที่นึกถึงทุกครั้งแล้วผมมีน้ําตาร่วงซึมทุกครั้งเลยแกบอกว่าแกนึกถึงยายกลัวว่าก่อนที่แกจะเรียนจบจะไม่ได้กลับไปตอบแทนพระคุณ อาตมาถามมาแล้วคนที่สองของเธอคือใครแกบอกว่าผมนึงถึงน้องสาวผมอยู่ปีสามน้องสาวผมยังอยู่มอปลายอยู่เลยผมคิดว่าถ้าผมทำงานแล้วไม่มีบรญญาส่งน้องเรียนน้องจะอยู่ยังไงและสังคมไทยตอนนี้เรื่องเพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นนะไม่ต้องพูดถึงยุ่งมาก งานวิจัยชิ้นหนึ่งเพิ่งรายงานเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบอกว่าเด็กไทยปีหนึ่งเ,เสียตัวปีละสี่ห้าหมื่นคนเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าน้องผมเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีได้หรือเปล่าเราก็ถามต่อไปแล้วคนที่สามคือใครแกบอกว่าตัวผมนี่เลยครับผมยังไม่รู้เลยว่าเมื่อผมเรียนจบออกไปเนี่ยสังคมไทยมันจะเป็นยังไงต่อเพราะตอนนี้เป็นเวลาสองปีมาแล้วที่สังคมไทยเป็นประเทศที่บริหารไม่ได้ เมื่อคืนท่านนายกอนันต์บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กําลังจะล้มใช่ไหมเป็นประเทศที่กําลังจะล้มเพราะว่าสองปีมาแล้วที่รัฐบาลไม่สามารถบริหารประเทศได้เลยแกก็เลยบอกว่าคนรุ่นผมไม่รู้ว่าเมื่อเรียนจบแล้วประเทศชาติมันจะออกหัวออกก้อยยังไงก็ไม่รู้ไม่มีหลักประกันอะไรให้เลยอันนี้ความคิดของเด็กๆนะ อาตมาจึงคิดว่าท่านทั้งหลายอยู่ตรงนี้มีครอบครัวแล้วนะทุกคนมีครอบครัวว่างๆนะวันเสาร์วันอาทิตย์ลองชวนพันธยาไปนั่งคุยกันดูว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตเราสองคนจะทำอะไรกันอาตมาเคยไปถามผู้ป่วย HIV 2วสองคนเขหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้ชาย ช่วงนั้นตอนที่อยู่ต่างจังหวัดอาตมาภาพทำงานมูดนิธิช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อ HIV เจอผู้ป่วยบ่อยมากผู้ป่วยด้วยโรคนี้ตายทุกคนตมาก็ไปถามคนที่เป็นผู้ชายตมาถามว่าก่อนตายเนี่ยต้องการอะไรแกบอกว่าผมชอบมากเลยนะท่านอาจารย์ลาบลู่เล่าชอบมากสั่งญาติไว้เลยนะให้ทำให้ผมกินเลย สองแกสั่งอาตมาบอกว่าผมต้องการเทปซีดีของวงคาระบาวทุกชุดใส่ในโลงให้ผมด้วยอาตมาก็ถามว่าทำไมคุณต้องการอย่างนี้แกบอกว่าเอา้าก็ชาตินี้ชีวิตผมมันแค่นี้เพราะฉะนั้นก็ต้องอยากกินอะไรก็ต้องกินอยากดื่มอะไรก็ดืม่ม เชื่อไหมหมอคาดการว่าคนคนนี้จะอยู่ได้ปีหนึ่งปรากฏว่าอยู่ได้ได้สี่เดือนตายเลยเพราะแกใช้ชีวิตแบบก่อนจะตายขอทําทุกอย่างอ่ะไม่ได้กินขอกินไม่ได้ดืม่มขอดืม่มสุดท้ายเหล้าที่ดื่มเข้าไปนะมันก็ไปทําปฏิกิริยากับร่างกายซึ่งมันอ่อนแออยู่แล้วนะบุรีเท่านั้นยังไม่พอนะยังไปเที่ยวโสเพณีอีกต่างหากเพราะแกว่าโลกหน้ามันไม่มีบริการดูวิธีคิดของคนสิเนี่ยคนก่อนตายนะมันคิดสองอย่างนะ หนึ่งคิดว่าชาตินหน้าจะไม่ได้มีจะไม่ได้ทำอะไรมันจะทำชาติน,นี้หมดสุดท้ายมันเลยตายเร็วกว่ากำหนดผู้หญิงอีกคนหนึ่งพอรู้ว่าติดเชื้อ hiv จากสามีมาขอให้แตม,มาพาไปปฏิบัติธรรมัตม,มาพาไปฝากไว้กับแม่ชีที่บนเขาแห่งหนึ่งหนึ่งเดือนลงมาผู้หญิงคนนี้อยู่ต่อได้อีกสองปีนะทำอาชีพเหมือนคนปกติทุกอย่างเลี้ยงลูกได้สองคน แล้วใช้เวลาที่เหลือจากการทํางานนั้นออกไปอบรมเพื่อนหญิงด้วยกันให้กับมูล,ลนิธิเพื่อนหญิงกลายเป็นนักเทศเลยนะพูดเก่งมากแล้วอ่านหนังสือเนี่ยเป็นตั้งๆเลยเกือบห้าสิบเล่มภายในสองปีทั้งๆทงี่ก่อนหนะ้านั้นผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ค้าขายของอยู่ที่ตลาดในชีวิตไม่เคยอ่านหนังสือเลยนะพอป่วยเท่านั้นอ่านหนังสือธรรมะสุดท้ายเขียนไดอารี่ไว้เล่มหนึ่งวันที่เธอเสียชีวิต น้องชายเอาไดอารี่มาพิมพ์เป็นหนังสือได้เล่มหนึ่งเธอบอกว่าความฝันสุดท้ายของฉันก็คืออยากเป็นนักเขียนในที่สุดหนังสือที่เธอบอกว่าอยากเขียนก็คือพิมพ์มาจากไดอารี่ของเธอแล้วก็แจกในงานศพวันที่ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตคนมาร่วมงานเป็นพันเหมือนกับสอสตายเลยนะถามว่าคนมาเยอะทําไมเพราะก่อนตายผู้หญิงคนนี้ใช้ชีวิตดีที่สุดเลยคือสนใจธรรมะหันชีวิตร้อย กลับในร้อยแปดองศาเลยนะและอุทิศชีวิตทำประโยชน์ให้กับชุมชนออกเทศออกบรรยายให้เพื่อนหญิงด้วยกันเห็นคุณค่าของการรักนวลสงวนตัวและการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องนี่คือเวลาในชีวิตนังหลายต้องมันถามตัวเองว่าเราจะอยู่กันกี่ปีไม่มีใครรู้พระพุทธเจ้าบอกว่าเกณฑ์เฉลีย่ยอายุของมนุษย์ในยุคของผงคือร้อยปีแต่ตอนนี้เขาบอกว่าผู้ชายโดยเฉลีย่ยก็น่าจะหกสิ ผู้หญิง75็นี่เมื่อหลายปีก่อนทำไมมนุษย์อายุสั้นลงเพราะว่าเราทำงานกันมากขึ้นทำงานกันมากขึ้นและเหตุปัจจัยที่จะให้อายุสั้นก็มีมากขึ้นรถมากขึ้นมลพิษมากขึ้นอาหารขยะมากขึ้นสถาบันครอบครัวก็ล้มได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่มนุษย์จะอายุสั้นก็มีมาก ถ้าเราไม่คิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตนั้นก็จะประมาทกันไปประมาทกันไปอย่างนั้นแล้วประเด็นสุดท้ายสิ่งที่หลุดไปแล้วเรียกคืนไม่ได้คือโอกาสโอกาสโอกาสที่มาถึงตัวแล้วถ้าไม่คว้าไว้จะเรียกไว้ได้ไหมครั้งเดียวเท่านั้นอโอกาสของมนุษย์ทุกคนอัตมาภาพใช้คำว่าโอกาสทองหรือยุคทองของคนทุกคนมีได้แค่ครั้งเดียว ดังนั้นใครก็ตามที่ทํางานไปใช้ชีวิตไปแล้วปรากฏว่ายุคทองมันเดินทางมาถึงต้องรักษายุคทองนั้นไว้ให้ดีที่สุดเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ที่งดงามให้กับตัวเองคนบางคนทํางานไปทํางานไปยุคทองเดินทางมาถึงคือมีเงินก้อนใหญ่มาให้เลือกแต่ว่าในการเลือกนั้นมันเสี่ยงเพราะถ้าเราเลือก เรารวยแต่ว่าในความรวยนั้นมันเป็นการทุจริตอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยมันเป็นยุคทองของความเสื่อมคนมักจะมองยุคทองของความเสื่อมมากกว่ายุคทองของความดียุคทองของความดีก็คือยุคที่เราได้อยู่ใกล้คนดีได้เรียนรู้ในสิ่งที่ดีได้อยู่ในบรรยากาศการทำงานที่ดีคนมักไม่มอง คนมักไปมองตอนที่ชีวิตมันใกล้จะเสื่อมที่สุดนั่นแหละว่าเป็นยุคทองเช่นโอกาสโกงมาถึงแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหไม่คว้าไว้นะก็แย่เลยนี่คือยุคทองเนี่ยมนุษย์เด้วเข้าใจผิดนะพอไปคว้าไว้ปุ๊บก็ติดเหยื่อเลยนะอันนี้เป็นเรื่องสําคัญสี่อย่างที่ผ่านเข้ามาแล้วเทียกคืนไม่ได้คําพูดลูกปืนเวลาโอกาส พลเอกเปรมเป็นผู้ที่พูดน้อยมากๆจนได้รับฉายาเตมีใบ้ผลดีของการที่ท่านพูดน้อยก็คือคำพูดของท่านทำให้ท่านอยู่ในอำนาจอยู่ในตำแหน่งได้อย่างสงาพาพ่าผ่าเผยท่านมักจะไม่ถูกคำพูดทำร้ายตัวเองแล้วก็สามท่านเป็นคนที่ทำงานแล้วพอรู้จักพอมีผู้ วิเคราะห์ว่าเหตุที่พลเอกเปรมเป็นนายทหารที่ลงจากอำนาจแล้วแต่ทำไมจึงยังมีบารมีอาตมาวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นตอนปีสาสีนะ่นนั่นก็คือตอนที่พลเอกชาติชายคุณบรรหารในฐานะตัวแทนของพรรคการเมืองเลือกตั้งเสร็จแล้ว ได้เสียงข้างมากแต่ไม่กล้าเป็นนายกพากันไปขอให้พลเอกเปรมเป็นนายกปีนั้นพลเอกเปรมบอกว่าท่านทำงานมามากแล้วก็เลยบอกว่าผมพอแล้วให้ชาติชายเป็นปีนั้นพลเอกชาติชายก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสองอาทิตย์ต่อมาพลเอกเปรมได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรี พอขึ้นเป็นรัฐุรุษเดี๋ยวขึ้นเป็นองค์ขมนตรีต่อมาก็เป็นประธานรัฐประธานองค์ขมนตรีนี่คือคุณของการรู้จักพอของพลเอกเปรมลักษณะการทํางานของพลเอกเปรมก็คือโปร่งใสพูดน้อยรู้จักพอเราทั้งหลายก็ลองดูซิว่าเอะเราจะเอาตัวไหนมาใช้ได้บ้างอธตามาว่ามันใช้ได้ทั้งทุกตัวเลยนะรู้จักพอนี่ยหมายความว่าพอในเชิงวัตถุด้วย แล้วก็พอในเรื่องอำนาจด้วยถ้าท่านเป็นผู้ครองเรือนในเรื่องการมารณมก็ต้องรู้จักพอถ้าไม่พอก็ยุ่งในเรื่องเงินก็เช่นกันก็ต้องรู้จักพอถ้าไม่พอก็หากันทั้งชีวิตประเด็นต่อไปเนี่ยไปดูตัวอย่างของดรสุมเมธต,ตันติเวชกุลดอเรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาท่านทํางานยังไงท่านบอกว่าท่านมีเคล็ดลับการแกะของขวัญ ทุกๆปีเมื่อถึงเทศกาลปีใหม่นะจะมีคนส่งของขวัญมาให้เยอะเพราะว่าท่านอาจารย์ดรสุเมธทำงานอยู่2องค์กรเป็น C22 นะคนเดียวในประเทศไทยตอนนี้ท่านอยู่สภาพัฒนเป็น C11 มาเป็นเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็น C11 เลยเป็น C22 คนเดียวของประเทศไทยทุกๆปีเวลาปีใหม่นะคนส่งของขวัญมาให้เต็มโต๊ะเต็มออฟฟิศเต็มสำนักงาน ท่านบอกว่าท่านจะไม่แกะของขวัญคนเดียวถ้าเป็นเราทั้งหลายคนส่งของขวัญมาให้นะเก็บเข้าในห้องเลยนะแกะคนเดียวนะใช่ไหมชื่นชมคนเดียวแต่ดอกเตร,รสุเมศไม่หรอกท่านบอกว่าทุกๆปีปีใหม่นะคนส่งของขวัญมาให้เยอะๆพาลูกน้องในสำนักง,งานมานั่งล้อมวงกันแกะของขวัญด้วยกันแล้ววันหนึ่งก็เกิดปรากฏการณ์พิเศษ มีกล่องของขวาญอยู่กล่องหนึ่งมีเงินเป็นฟ้อนเลยนะมีเงินเป็นฟ้อนมีนำบัตรแนบมาด้วยคุณลองคิดดูสิว่าเวลาเขาจะติดสินบนผู้ใหญ่ระดับ41เนะเขาจะติดกันกี่บาทเขาคงไม่ทำหลักแสนใช่ไหมต้องทำหลักล้านนะดรสุเมนบอกว่าปีนั้นนะ่ะท่านบอกให้ลูกน้องของท่านเอาเงินจำนวนนั้น ไปบริจาคให้มูลนิธิคนคนหูหนวกแนบนําบัตรแล้วก็บอกมูลนิธิว่าออกใบอนุโมทนาบัตรให้เจ้าของเงินเขาด้วยแล้วท่านก็บอกอีกว่าปีต่อมาถ้าเขาส่งมาอีกนะจะให้เงินนั้นไปบริจาคให้กับมูลนิธิคนตาบอดท่านบอกว่าถ้ามันยังส่งมาติดสินบนฉันอีกนะปีที่สามเนี่ยจะให้เอาไปบริจาคให้มูลนิธิคนบ้า ดูซิว่ามันยังจะส่งไหม่อีกไหมนี่คือมีโอกาสโกงไม่เรียกว่าโกงนะมีโอกาสได้แต่ว่ามันไม่สง่างามท่านก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นดรานเมธจึงถือหลักซื่อสัต์สุจริตท่านบอกว่าคนไม่สื่อสัต์สุจริตนะไม่มีโอกาสได้ใกล้ในหลวงหรอกเดินเฉียดใกล้ย,ยังไม่ได้เลยกลิ่นคนทุจริตมันแรงใช่ไหมที่วัดอัตมาภาพเนี่ย แตมาเลี้ยงสุนัขสองตัวแขกไปใครมามันไม่เห่าแต่ถ้าคนที่เหล้ามาเห่าทุกครั้งเลยาตมาก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมมีปฏิกิริยาอะไรกับคนกินเหล้าคนดีๆไปเนี่ยไปหาแตมามันไม่เห่าเลยนะหนึ่งเห่าคนกินเหล้าสองเห่าคนคุยขยะแตมาก็สังเกตว่าสุนัขมันใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกเห่าหรือไม่เห่า คนกินเหล้ากลิ่นแรงคสองคนคุยขยะกลิ่นขยะแรงเช่นเดียวกันคนที่มันทุจริตนะเวลาทุจริตมันทุจริตเงียบเงียบเ,เชื่อไหมแต่ท่านเชื่อไหมเงียบแต่ดังใช่ไหมคนทุจริตจึงเป็นคนที่กลิ่นตัวแรงคนอย่างนี้ไม่ได้อยู่ใกล้ในหลวง เพราะฉะนั้นวิธีทางานของดรสุเมธตันติเวชกุลก็คือว่าสุดเจริญตั้งแต่ต้นจนจบนี่แหละเป็นเทคนิคการทํางานของท่านคือถึงแม้จะมีคนเอาเงินมาให้โดยชอบทำเพราะไม่ได้ขอเลยนะเขาส่งมาให้ใช้แต่ท่านเห็นว่ามันไม่สง,ง่างามใช่ไหมก็ไม่เอาไม่เก็บไม่ใช้ก็บริจาคท่านทั้งหลายลองเอาไปใช้ดูสิแต่จะมีสักกี่คนที่จะใจกล้าขนาดนั้นใช่ไหมส่งมาให้เราเป็นฟ้อนตอนปีใหม่เนี่ยนะ พวกนั้นเงินขาดมือพอดีใช่ไหมมันต้องซื้อของอะ่ะนี่เป็นเรื่องที่น่าคิดนะว่าเอาเข้าจริงแล้วมนุษย์จะมีความกล้าหาญทางจริยธรรมไหมจะยัดยืนไหมบางคนที่บอกว่าอุ้ยผมไม่โกงหรอกเนี่ยเพราะอะไรแรงจูงใจมันยังน้อยใช่ไหมสี่ห้าพันสามสี่หมื่นอุ้ยผมไม่โกงผมซื่อสัตย์นะพอเจอหลักแสนเข้าไปเนี่ยชักเสียงอ่อยๆแล้วนะ ดังนั้นคนดีจริงหรือไม่ดีจริงนะ่ะอย่าไปดูตอนสถานการณ์ปกตินะให้ดูตอนที่มันวิกฤตจริงๆและจะเห็นน้ําใจคนว่าสามารถยึดในหลักการหลักธรรมได้ไหมก็ต่อไปไปดูเรื่องของผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาันต์ปัญญารชุนตัวอย่างการทํางานของท่านนายกอาันต์ก็คือ ตอนนี่ท่านเป็นนายกนะคนจะยกย่องมากว่าเป็นผู้ดีรัตนโกศิน,นหนึ่เป็นที่มาของคำว่าโปร่งใสโปร่งใสสองตรงจริงๆมีมากกว่านี้แต่แตมาเอาสองคำนี้พอนะโปร่งใสก็คือเป็นนายกสองสมัยแต่คณะรัฐมนตรีของท่านพอประกาศชื่อออกมาเชื่อไหมหุ้นขึ้นเลย พอท่านนายกอนันต์ขอเลือกรัฐรมนตรีด้วยตัวเองโปร่งใสทั้งคนโปร่งใสทั้งการทํางานสองตรงตรงขนาดไหนรอสชอเป็นคนตั้งท่านนะพอได้เป็นนายกเสร,ร็จแล้วท่านกลับไปปลดไปปลดอะไรพลเอกเกษตรใช่ไหมปลดไปเป็นเจรทหารเลยตรงไหมเนี่ยนี่คือตรงจริงๆนะเนะก็น่าคิดว่าท่าน อาจฐานทางรจใรทำได้ขนาดนั้นทีเดียวหรือโปร่งใสถึงขนาดที่ว่าเป็นนายกสองสมัยไม่เกิดเดินเข้ากระเป๋าตัวเองเอาไปดูต่อไปอีกคนหนึ่งท่านอาจารย์หมอประเวศวัสีเมื่อวานะัรรมภาพก็เสวนาบนเวทีเดียวกับท่านที่จุฬาอาจารย์หมอประเวศวัสีเป็นเป็น,เป,นเป็นคุณหมอสูงอายุคนหนึ่งที่เราได้ก,กันว่าเป็นรัศดรอ,อาวุโส เป็นแนสโดอนอาภิโสที่กเกษียณแล้วแต่เชื่อไหมว่ามีอิทธิพลทางความคิดต่อคนไทยมากทั้งๆท,งที่ท่านไม่มีกองทัพนะท่านมีแต่ความคิดแต่เวลาท่านอาจารย์หมอประเวศพูดอะไรเนี่ยกระเทือนทุกครั้งเลยสังเกตไหมว่าหนังสือพิมพ์จะไปคุยต่อไปพาดหัวต่อทุกครั้งที่คุณหมอเขียนบทความหรือแสดงปา,ากฐกถา อาตมาถามว่าทำไมคนจึงเชื่อถือท่านมากเหตุผลก็เพราะท่านใช้ปัญญาอย่างเป็นกลางคือไม่ได้ทำเพื่อตัวเองมีอยู่ปีหนึ่งที่มีการสรรหาวุฒิสมาชิกแล้วคุณบรรหารซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะเชิญคุณหมอประเวศไปเป็นวุฒิสมาชิกด้วยคุณหมอท่านเขียนจดหมายไปบอกคุณบรรหารบอกว่า ขอไม่เป็นวุฒิสมาชิกขอเป็นเหมือนเดิมนั่นก็คือขอเป็นนักวิชาการเหมือนเดิมใช้ปัญญาเพื่อช่วยสังคมเหมือนเดิมอาตมาอยากจะถามทุกท่านว่านั่งอยู่เฉยๆตรงเนี้ยจู่ๆมีคนมาเชิญไปเป็นวุฒิสมาชิกกินเงินเดือนเดือนละสามแสนเอาไหมทุกคนต้องลาออกจากงานประจำเลยนะ มนุษย์ในโลกนี้มีมนุษย์เพียงจำนวนน้อยเท่านั้นเองนะที่ทนต่อผลประโยชน์ได้ส่วนมากจะไม่ทนเลยใช่ไหมผลประโยชน์มาถึงเนี่ยทนเตะทนต่อยทนได้หมดนะทนให้เขาด่าก็ทนนะแต่พอผลประโยชน์มาถึงเนี่ยพอเงินมาถึงไม่ทนเลยกระโดดงับทันทีเราจะเสียคนกันก็ตอนนี้นี่คือมนุษย์ส่วนใหญ่แต่ว่าอาจารย์ประเวศวสีท่านก็ทนต่อผลประโยชน์ เมื่อท่านเป็นนักเรียนนอกกลับมาเมืองไทยทำงานเปิดคลินิกเก็บเงินค่าบริการถูกมากเลยฮะแม้แต่รถยนต์ยังไม่มีปัญญาซื้อมาใช้เลยมุ่งแต่จะทำงานอุทิศต,ตนเพราะท่านสนําึนกว่าท่านเป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงว่ากันว่าในหลวงซื้อรถยนต์พระราชทานคันหนึ่งนะให้กำลังใจคนดีจนท่านได้รับรางวัลแม็กซไซสาขาบริการสังคมเพราะฉะนั้น ลักษณะการทํางานของท่านก็คือใช้ปัญญาอย่างเป็นกลางไม่ใช่มีปัญญาเฉียบแหลมแล้วเอาปัญญานั้นไปรับใช้คนชั่วแต่คนชั่วให้เงินเยอะๆก็รับใช้เข้าไปเดี๋ยวนี้คนไทยมีอย่างนี้มากเหลือเกินคือมีปัญญาเฉียบแหลมแล้วมีคนชั่วที่รวยๆมาจ้างไปทำงานทำหมดทำถูกให้เป็นผิดก็ทำ อันนี้คือเรื่องอันตรายที่สังคมไทยเรามีปัญหามากๆก็คือคนเก่งยอมขายจิตวิญญาณแล้วก็ไปทําในสิ่งที่เป็นอันตรายกับตัวเองด้วยเป็นอันตรายกับสังคมด้วยเพราะฉะนั้นลักษณะการทํางานของยอดมนุษย์ทั้ง5คนนี้อัตมาภาพก็คิดว่าท่านทั้งหลายลองสํารวจดูว่าเอ๊เมื่อเรามานั่งทํางานเนี่ยเราจะทํางานยังไงเราจะาไปใช้อย่างไงถึงจะประสบความสําเร็จในชีวิตนี่เป็นตัวอย่างของคนที่ทํางานแล้วก็ประสบความสําเร็จ